เป็นหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งพิมพ์ที่หาโคตรยากนะแล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดที่น่าใช้ ผสมผง 97 จริงๆอ่ะนะแล้วที่สำคัญสร้างที่วัดช้างให้จริงๆอ่ะนะครับนี่คือหลวงปู่ทวดนะของพระอธิการขาว น้องชายแท้ๆของพระอาจารย์ทิมนะขึ้นครองวัดหลังจากหลวงปู่ทิมท่านมรณภาพนะแล้วองค์นี้นะครับเป็นหลังยันซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะพบหลังหนังสือ ซึ่งหลังหนังสือเนี่ยก็มีราคาค่างวดในการสะสมพอสมควร แต่แบบนี้หลังยันจัดเป็นพระหายากนะใครมีก็เก็บไว้ให้ดีนะครับนะนับวันยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อก่อนนี้ค่อนข้างเยอะท่านสร้างออกมาค่อนข้างเยอะนะจะเป็นหลังหนังสือนะหลังหนังสือ แต่หลังยันเนี่ยค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะด้านข้างเนี่ยเป็นลักษณะของการปาดนะด้านบนเนี่ยก็จะมีลักษณะของใบมีดปาดนะเป็นลักษณะของ หลวงปู่ทวดสร้างในปี 2513 ถือว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับที่สำคัญ มีผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 97 ผสมแน่นอน ไม่แน่นอนได้ไงก็สร้างที่วัดช้างให้จริงๆอ่ะ